สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ฟ้ามีสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับทุกคนด้วย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เป็นตัวช่วยในการเรียนการสอนของคุณครูได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ลดภาระงานของเรา แล้วก็จะได้ประหยัดเวลาไปด้วยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราพิมพ์ไปว่า ดับเบิลยู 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 ดอท education dot com นะคะ แล้วก็กดค้นหาได้เลย อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้วก็กดไปที่เว็บแรกเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มา ก่อนอื่นเราจะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะคะทุกคน โดยที่กดไปที่ลงชื่อตรงนี้เลย แล้วถ้าเราเป็นคุณครูเราก็ต้องเลือกกดตรงนี้นะคะ นักเรียนของฉัน เพราะว่าฉันเป็นครูนั่นเอง แล้วก็เลือกได้ว่าเราเนี่ยจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook หรือว่า Google นั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะคะอ่า แล้วก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่า แล้วก็จะมีชื่อเราตรงนี้ว่าเราได้ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตัวเว็บเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย เราก็ได้เข้าสู่ตัวเว็บของเขาแล้วนะ แล้วก็จะมีตัวแท็บตรงนี้ให้เราได้เลือกใช้มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาลองกดดูตรงที่ Worksheet ให้ดูกันนะคะทุกคน หรือว่าที่เป็นภาษาไทยก็คือแผ่นงานนั่นเอง ซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีใบงานต่างๆ วิชาต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้มากมายเลยนะคะ นี่ แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเกรดไหนหรือว่าชั้นไหนที่เราจะต้องการสอนนักเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะเลือกเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะทุกคน อ่า พอเลือกแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะรันมาเป็นเนื้อหาของเด็กนักเรียนชั้นป ห้า ให้เรานะคะ แล้วตรงนี้เราก็สามารถเลือกวิชาได้นะคะ ว่าเราจะเอาเป็นวิชาอะไรนั่นเอง เดี๋ยวฟ้าก็จะเลือกเป็นวิชาสังคมศึกษานะคะ นี่มันก็จะเป็นเนื้อหาของชั้นนักเรียนป ห้า นะคะ ที่เป็นวิชาสังคมศึกษานั่นเอง ก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็เลือกตามความสนใจของเรา แล้วก็ตามความต้องการที่เราจะนำไปสอนเด็กนั่นเอง แต่ว่าเว็บไซต์นี้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ซึ่งก็ต้องนำไปประยุกต์ไปปรับใช้ใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งครูภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถนำเนื้อหาเหล่านี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ให้เด็กได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาลองกดดาวน์โหลดใบงานให้ดูนะคะว่ามันมีวิธีการดาวน์โหลดยังไง ซึ่งเดี๋ยวเรามาเลือกเนื้อหาที่เราสนใจกันดีกว่า ซึ่งตรงนี้เว็บไซต์ก็จะมีให้เราเลือกได้มากมายเลยนะคะ เราสามารถกดดูไล่ดูไปได้เรื่อยๆเลย จนกว่าเราจะเจอเนื้อหาที่เราสนใจนั่นเองเนาะหรือไม่ตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่าเราต้องการเป็นหัวข้อไหนล่ะ เอาแบบเป็นระบายสีไหม หรือว่าเอาเป็นเกม หรือว่าเอาเป็นยังไง แล้วก็สามารถเลือกกดดูได้นะคะ อ่ะอย่างเช่นฟ้ากดไปที่ระบายสีใช่ไหม มันก็จะมีอ่ะรูประบายสีต่างๆที่เกี่ยวกับสังคมเนี่ยมาให้เราได้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวฟ้าจะกดตรงนี้เลยนะคะ รูปลำนะคะ เป็นเกี่ยวกับไทยแลนด์นั่นเองอ่ะ พอกดมามันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะทุกคน เราก็กดไปที่ดาวน์โหลดแผ่นงานนั่นเองอ่ะ แล้วก็เริ่มกดดาวน์โหลดได้เลยนี่นะคะ มันก็จะเด้งมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แบบนี้เลย ให้เราได้กดปริ้นไปใช้งานได้เลยนะคะ คือแบบใบงานเขาสวยมากเลยนะคะทุกคน สามารถปริ้นไปให้เด็กๆของเราเนี่ยได้ระบายสีกันได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวฟ้าจะมาลองดูอีกอันหนึ่งเนาะว่าเราจะสนใจอันไหนอีกเดี๋ยวเราลองดูเป็นแบบใบงานกันบ้างสิว่ามีใบงานแบบไหนบ้าง เราก็ลองกดค้นหาดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวเว็บนี้เนี่ยเขามีแบบเนื้อหาที่เยอะมากๆนะ เราก็ลองดูเกี่ยวกับ สาระเนื้อหาของเราที่เรากำลังจะสอนนักเรียนนะคะ แล้วก็ กด เข้าไปดูได้เลย อ่ะสมมติฟ้าเลือกอันนี้ละกัน สถานที่สำคัญของฝรั่งเศสนะคะ อ่ะก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็กดเหมือนเดิมเลยค่ะ กดดาวน์โหลดแผ่นงานได้เลย นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย ให้เราได้ดาวน์โหลดเลยนะคะ คือสีสันเขาสวยงามมากเลยนะคะทุกคน คือถ้าเราปริ้นมาปริ้นแบบสีให้เด็กทำเนี่ยก็คือแบบจะสวยงามและเด็กก็จะเกิดความน่าสนใจมากเลยเนาะ เราก็ สามารถนำเอาเว็บนี้นะคะ ไปปรับใช้ในห้องเรียนของเรานะคะ ไปปรับใช้กับ เนื้อหาการเรียนรู้ของเราได้เนาะ ซึ่ง มันมีหลายๆอย่างให้เราได้เลือกเล่นมากมายเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะย้อนกลับไปตรงด้านหน้าก่อนนะคะ ซึ่งมันจะมีพวกเกม ออนไลน์ให้เราได้เล่นด้วยนะ เห็นไหมทุกคน ซึ่งเราสามารถเลือกเกมเนี่ยให้เด็กๆเล่นได้ด้วยนะ มีเยอะแยะมากมายเลย นี่ก็จะต้องมีเลือกเกรดเลือกวัยได้เหมือนเดิมนะคะ เลือกวิชาเลือกอะไรได้เหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งก็ลอง นำเว็บนี้ไปปรับใช้ ในห้องเรียนให้เกิดประโยชน์นะคะ ฟ้าก็ขอฝากเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ education dot com ไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ